ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ ปิ้งปองปิ้งปอง คลิปนี้นะคะ ยายจะมาแจ้งข่าวดีค่ะ ทุกคนใครเคยประทับใจกับซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้สุด cute เรื่อง My Girl เมื่อปีที่แล้วบ้าง ตอนนี้ monomax เขาซื้อมาทำซับไทยกับพากย์ไทยเรียบร้อยแล้วนะ ใช้ชื่อว่า เผลอหัวใจรักยัยจอมยุ่ง เย้ ยายน้องเมิ่งหุยกับคุณเฉินอี้ของเราจะพูดไทยได้แล้ว หากใครยังไม่เคยดูขอบอกเลยค่ะ ว่าเรื่องนี้พล็อตเขาแหวกจริงๆ นางเอกเนี่ยชื่อว่าเมิ่งหุย เป็นสาวน้อยน่ารักบ้องแบวนิสัยดีมาก แต่ใครเลยจะรู้ว่าภายใต้ใบหน้าสวยงามหมดจดของเธอนั้น จะมีความลับซ่อนอยู่ นั่นก็คือรอยแผลเป็นลึกชัดบริเวณแก้ม ที่เธอปกปิดไว้อย่างดี ด้วยรองพื้นชนิดพิเศษที่เธอผสมขึ้นมาเอง แต่ที่ลับยิ่งกว่านั้นก็คือ เธอเป็นโรคจิตเวชคล้ายโรคหลายบุคลิก ซึ่งบุคลิกสุดโต่งแปลกๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของเธอนั้น พร้อมจะแสดงออกมาทันที เมื่อใดก็ตามที่เธอพบกับเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจรุนแรง วันหนึ่งนะคะ ขณะที่เธอกำลังเกิดอาการ เธอคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็น makeup artist skill เทพจบจากเมืองนอก และเป็น beauty blogger ชื่อดัง นาม Daydreamer เธอก็ได้พบกับเฉินอี้ บอสหนุ่มสุดหล่อเจ้าของบริษัทเครื่องสำอาง ที่เธอเพิ่งจะเข้าไปทำงานด้วย เธอนะคะก็ทำให้เขาสุดจะอึ้งทึ่งและงงไปหมด กับความเป็นสาวสายรุกที่ทั้งมั่นและทันสมัย ช่วยรีวิวลิปสติกค้างสต็อกของบริษัทให้ขายได้หมดภายในพริบตา แถมยังมาทำตัวใกล้ชิดสนิทสนมกับเขา ราวกับทั้งคู่กำลัง in love กันอยู่ แตกต่างเป็นคนละคนกับสาวน้อยหน้าใสน้ำใจงาม ที่เขาเพิ่งได้เจอก่อนหน้านี้ ตอนแรกเฉินอี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเธอสักนิด แต่เมื่อรู้ว่าเธอมีรองพื้นเทพสูตรลับ ที่สามารถปกปิดรอยแผลเป็นได้เนียนกริบ เขาก็เปลี่ยนใจ เล่นตามน้ำยอมทำตัวเป็นแฟนของเธอเพื่อสูตรลับนั้น นำไปสู่เรื่องราวโรแมนติกที่ทั้งฮาทั้งดราม่าเฉลยความเป็นมาของรอยแผลเป็นบนหน้าของเมิ่งหุย และเหตุผลที่ว่าทำไมพระเอกจึงตัดสินใจเปิดบริษัทผลิตเครื่องสำอาง ที่มุ่งมั่นจะพัฒนาสุดยอดรองพื้น ปกปิดรอยแผลเป็นให้สำเร็จให้จงได้ เอาจริงยายชอบการแสดงของหลี่เจียฉีที่รับบทเมิ่งหุยมากๆเลยค่ะ นางเล่นเก่งจริงๆ เวลานางเอกเปลี่ยนบุคลิกต่างๆนั้นนะคะ เล่นได้ชัดเจนเหมือนเป็นคนละคนเลย แถมจังหวะ comedy ก็ธรรมชาติมาก ดูแล้วขำกากตลอด ส่วนพระเอกนะคะ เจ้าอีซินก็หล่อเข้ม หุ่น fit and firm สมเป็นชายในฝัน การแสดงก็เก่งไม่แพ้นางเอกเลยแหละ จากตอนแรกนะคะ ที่บทปูไว้ให้พระเอกเนี่ยเป็นคนไร้น้ำใจแถมขี้เหนียวขั้นสุด จนยายจะเกลียดขี้หน้าอยู่แล้ว จากนั้นเมื่อได้เจอนางเอกก็ได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจ กลายเป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่นและอ่อนโยนขึ้น เป็นตัวละครที่มีพัฒนาการเยอะอยู่ เล่นยากแหละค่ะ แต่เจ้าอีซินนะคะก็ทำได้ดีค่ะ แววตาตอน EP แรกๆ กับตอน EP หลังๆเนี่ยแตกต่างเห็นได้ชัดเจนเลย ที่สำคัญเคมีคู่นี้เขาดีงามมากๆ สมกับเป็นคู่ขวัญที่ดังมาจากซีรีส์วัยรุ่นด้วยกัน ฉากเลิฟซีนนะคะ จูบทำลายล้างในตำนานนั้นพีคสุดค่ะ เป็นภาพจำที่ไม่ซ้ำทางเรื่องไหน ทั้งน่ารักทั้งฮายายเนี่ยวนกลับมาดูทีไรก็ยังหัวเราะได้ทุกครั้งเลยล่ะค่ะ ใครชอบ romcom สนุกเฮฮา นางเอกมีลูกบ้าแบบคาดไม่ถึง พระเอกหล่อหุ่นดี รักนางเอกมาก มีความฟินความหวานในแบบไม่ซ้ำใคร มีดราม่าบ้างประปราย แต่ลงท้ายก็แฮปปี้แฮปปี้ตามไปได้เลยค่ะ ที่ monomax มีทั้งซับไทยและพากย์ไทย 24 ตอนจบค่ะ คลิปนี้ยายก็ขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ บ๊ายบาย